สวัสดีครับ นี่คือMarwinChannelครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ทำความสะอาดรังนก นะครับ คลิปนี้คือตุ๋นรังนกนะครับ อย่าลืมไปดูคลิปที่แล้วกันนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์คลิปที่แล้วไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ นี่คือรังนกที่ตุ๋นเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ไปดูวิธีกันเลย คลิปนี้คือต่อจากคลิปที่แล้วที่แม่ผมทำความสะอาดรังนกจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเอามาตุ๋นนะครับ แต่ว่าไม่มี หม้อตุ๋นก็เลยใช้หม้อซึ้งแทนครับ ส่วนหม้อเล็กนะครับ คือน้ำตาลกรวดที่ต้มอยู่นะครับ ต้มกับน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ตั้งเวลา10นาทีครับ โอ้ครบเวลาแล้วครับ เดี๋ยวมาเปิดฝาหม้อกันเลย ฟิวโอ้ควันขโมง ฟู
มันร้อนมากเลย ว้าว โอเค จะหันกล้องให้ดูนะครับ
ต้องจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่า จะยกขึ้นไปสองไม่ดูครับ
อ๋อไม่อยู่นี่เลย อันนี้คือน้ำตาลกรวด
ใช่
โอเค
โอ้
จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอารังนกมาต้มอยู่ในหม้อนี้นะคะ
นี่นะครับรังนกที่ตุ๋นเสร็จแล้ว เราจะเอาไปให้อาม่ากิน มันแบบข้นมากเลยครับ ไปบำรุงปอด เอาไปให้อาม่ากินบำรุงปอดนะครับ ผมขอชิมก่อนให้อาม่านะ ตอนนี้นะครับกำลังจะเอารังนกไปให้อาม่าครับ ตอนนี้อยู่ใต้สะพานภูมิพลครับ แอน เมื่อถึงบ้านอาม่าแล้ว รีบอุ่นรังนกให้อาม่าชิม ดูซิว่าอาม่าจะบอกว่าอร่อยหรือเปล่า
อร่อยไหม
เอาละ
รสชาติดีไหม
แข็งแข็งออกจาก
หอเจี๊ยะ
เลยครับ
รสชาติเป็นยังไงถามอาม่า
หวาน ชื่นใจ
อาม่าบอกกินแล้วชื่นใจใช่ไหม
ได้
อันนี้คือรังนกแท้ๆใช่ไหม
จ้า
ไหนยูทูบเบอร์ถามอาม่าสิ
วันนี้หอเจียวอ่ะ
หอเจี๊ยะเหรอ หอเจี๊ยะหอเจี๊ยะแปลว่าอะไรมาวิน
อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยเฮ้ย
เชงเชงเนาะ
เออนี่ ทำไมคนเดี๋ยวนี้เก่งวะ
โอ้ยก็ไม่หัดทำไปเรื่อยๆแหละมาม่า
ไหม
อร่อย
รสชาติยังไง
รสชาติดี เนี่ยทึ่งแต่ทึ่งคอ
ประโยชน์ของรังนกก็คือบำรุงปอด หวังว่ารังนกหม้อนี้จะทำให้อาม่าปอดแข็งแรง สรุปคืออาม่าบอกว่าชอบรังนกหม้อนี้ครับ เพราะว่าอาม่าบอกว่าเส้นมันเป็นแบบเส้นยาวๆไม่เหมือนกับที่เขาขายกันเป็นแบบเละๆ เพราะว่านี่คือรังนกแท้ 100% สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ Marwin Channel เจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกคน บ๊ายบาย